พวกนี้ตำอะไรคะ
ตำป่าจ้ะ
ตำป่า เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงคะ
ก็ตั้งแต่สิบโมงจ้ะเก้าโมงสิบโมง
ทุกวันไหมอ่ะ นี่เป็นตำป่า จุดส้มตำร้านนี้เป็นเขตปลอดร่ม ปลอดเตียง จุดที่หนึ่งใช่ไหมคะ
จ้ะ
อันนี้เป็นตำป่าก็เลยใส่หลายอย่างอยู่นะคะ อ่า นี่ใส่หมูยอลงไปด้วย เรียบร้อย ตักใส่จาน อ๋อ เรียบร้อย ขอดูสองจานเลยได้ไหมคะ
จ้า
เดี๋ยวนะ นี้มีช้อนมีส้อม นี่ค่ะ จานแรกนี้เป็น
ปูปลาร้าจ้ะ
ปูปลาร้า น่ากินอ่ะ แล้วอันนี้เป็นตำป่าจานใหญ่เลยอ่ะ
จ้ะ
ถือว่าถูกนะ เจ็ดสิบบาท
อันนี้สองจานร้อยจ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ ฮะ
สองจานร้อยหนึ่งจ้ะ
สองจานร้อยหนึ่งบอกเลยว่าถูกเพราะอะไรมะนาวแพงมากตอนนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ บอกเลยมะนาวแพง แพงมาก